สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ภายใต้หัวข้อเดียวกันนะคะ ที่ชื่อว่า เรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา ยี่สิบสาม วันนี้นะคะ ก็เป็น สิบสอง ราศีนะคะอ่าก็ขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ การทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมอย่างเช่นเดิมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้าอะไรไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้น แต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเก็บเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า กิ่งฟ้าบอกมาโดยตลอดว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้มาตลอด สิบ ปีในการทำ YouTube นะคะ คือเข้ารอบสู่ปีที่ สิบ แล้ว ก็ยังพูดสไตล์แบบนี้มาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลง ฟันเฟืองด้านขวาบนของ YouTube มีให้กดได้เลย กดเข้าไปปุ๊บ ไปเจอคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าทุกท่านโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้น ให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงทำได้หมดเลยตามใจชอบของแต่ละบุคคลนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะะเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งใหญ่สำคัญนะคะที่คุณกำลังจะเจอหรือกำลังจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสาม วันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Achievement Innocence Childlike expression Acceptance Page of Swords Seven of Wands Six of Cups Nine of Cups Page of Cups Two of Wands The Hangman อันนี้ไพ่ใบพิเศษนะคะ The Oracle Five of Pentacles, Two of Swords, Queen of Swords, King of Pentacles โอเค อ่ะ เรามาดูกันเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ พระแม่สรัสวดี พระเกศ แล้วก็เป็นพระพฤหัสบดีค่ะ โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง เอ่อสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ มันจะมีคำเตือนหนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้อย่าทำอะไรตามอารมณ์หรือตามใจตัวเองจนมากเกินไป พลังงานมันขึ้นลักษณะคล้ายๆว่าแบบคนโดน spoil เหมือนเด็กโดน spoil อะค่ะ คือถ้าข้อดีมันแปลว่าช่วงนี้จะได้อะไรมาโดยง่าย หรืออาจจะแปลว่ามีคนเมตตาเอ็นดูเรา บางคนอาจจะแปลว่าได้โปรเจกต์ใหม่ ได้งานที่สำคัญครั้งใหม่ ได้รับเขาเรียกว่าโอกาสในการทำงานครั้งใหญ่ มันทำให้การเงินของคุณก็อาจจะแปลว่ารับทรัพย์ก้อนโตมาจากสิ่งที่เราลงมือทำหรือมาจากความสามารถเราก็เป็นได้นะคะไพ่มันขึ้นลักษณะความอุดมสมบูรณ์ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็จะบอกว่าอารมณ์ความคิดบางทีบางครั้งมันเหมือนปิดกั้นตัวเอง หรือว่าอาจจะคิดอะไรบางอย่างที่มันเหมือนเป็นด้านลบแล้วมันก็จะดึงแต่สิ่งลบๆเข้ามาต้องระวังในเรื่องความคิดหรือว่าความใจร้อนหรือว่าบางทีความเอาแต่ใจของตัวเองต้องระวังนะคะ ถ้าเราบอกว่าหนูไม่ได้เอาใจเออหนูไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองค่ะหนูมีมีสติควบคุมอารมณ์ดีกิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะมิเช่นนั้นมันก็จะแปลได้เหมือนกันว่าอย่าพูดอะไรที่เป็นด้านลบอย่าไปสาปแช่งใครอ่าหรือว่าอย่าไปทำอะไรในเชิงที่แบบว่า แบบไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนอ่ะแค่นั้นนะคะต้องระวังนะฉะนั้นถ้าเรามีสติทุกอย่างกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะแก้ไขได้นะคะและไพ่จริงๆขึ้นความสำเร็จแล้วคุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะคุณอาจจะมี backup ที่ดีแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องกลับไปแก้ไขเหมือนเป็นสิ่งเดิมสิ่งเก่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วเราต้องกลับไปแก้ไขกลับไป ทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเอาสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาศึกษากลับมาปัดฝุ่นกลับมาทำใหม่ก็เป็นได้นะคะอ่าแล้วก็พลังงานเหมือนลักษณะคล้าย back to basic อะทำอะไรที่มันสิ่งเดิมสิ่งเก่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะอ่าแล้วก็ไพ่ขึ้นหน้าในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาจริงๆช่วงนี้ดีมากๆแต่ก็แค่ต้องคิดก่อนพูดอยู่ดีนะคะแต่โดยภาพรวมการเจรจาการสื่อสารก็อาจจะราบรื่นกว่าเดิมนะคะรวมถึงพลังงานมันขึ้นว่าคุณต้องบุกต้องลุยเยอะกว่าปกติเท่านั้นเองนะแต่ในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้ามองว่ามันมาจากการที่เราลงมือทำมันแหละมันไม่ใช่อยู่ดีว่าเงินลอยมาหาเราโดยธรรมชาติมันไม่ใช่แต่มันมาจาก สิ่งที่เราสมควรจะได้มาจากการลงมือทำมาจากความขยันหมั่นเพียรของเราบางคนอาจจะมีเงินเงินเข้ามาหลากหลายทางบางคนอาจจะทำหลากหลายอาชีพอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดที่จะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มก็ทำได้แต่ถ้าเราบอกว่าเราหนึ่งอาชีพเราทำอะไรหลากหลายอย่างอยู่แล้วอ่ะถือว่าพอแล้วนะคะแต่ถ้าแบบว่าเรารู้สึกว่าเอองานอาชีพหลักเราสามารถที่จะมีแบ่งเวลาไปทำอาชีพเสริมได้ทำได้นะคะถ้าเรามีเวลานะอ่าแล้วก็พลังงานเรื่องการศึกษาเราเรียนค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะการเรียนการศึกษาหรือว่าบางคนอาจจะเป็นการแบบว่า เรียนรู้เรื่องงานเพิ่มเติมเรียนภาษาเพิ่มเรียนเป็นงานอดิเรกเรียนต่อหรือว่ากำลังกำลังกำลังจะสอบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆช่วงนี้เด่นมากเป็นพิเศษเรื่องสติปัญญาก็โดดเด่นนะคะแล้วพลังงานขึ้นว่าช่วงนี้คุณเองอ่ะเป็นคนที่มีไอเดียความคิดแปลกแหวกแนวบางทีบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันก็เป็นคนแปลกคนนึงแต่ข้อดีคือมันมีความคิดที่แปลกแหวกแนวนะคะแต่บางทีบางครั้งคุณอาจจะคิดอะไรที่มันแบบมันบางทีมันขาดสติได้กิ่งฟ้าถึงเตือนเรื่องสติคุณค่อนข้างบ่อยบางทีบางครั้งคุณอาจจะคิดฟุ้งซ่านคิดอะไรไปเกินเลยคิดอะไรไปไปไกลเกินไปทั้งทั้งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยฉะนั้นอย่าวางแผนล่วงหน้าได้แต่ไม่ใช่ว่าคิดมากจนแบบไม่เป็นอันทำอะไรเหมือนคิดล่วงหน้าเกินไปทั้งทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นนะแล้วก็ถ้าใครทำพวกแนวพวก entertain ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าเป็นนักดนตรีนักแต่งเพลงหรือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความครีเอทีฟนะคะเป็นอาชีพที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจานะคะของที่มีกลิ่นหอมของกินของบริโภคต่างๆหรือสื่อออนไลน์ต่างๆบริษัทข้ามชาติช่วงนี้ดีโดดเด่นมากๆนะคะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะไพ่จะบอกว่าช่วงนี้ถ้าความรักถ้าคุณเปิดใจจะมีคนเข้ามาแน่นอนแต่บางคนบอกว่าเออไม่ได้เปิดใจไม่เป็นไรรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานไปเอาเงินก่อนนะจ๊ะเพราะเงินของคุณค่อนข้างใช้ได้แต่ต้องลงมือทำมันแปลว่าเราต้องอาจจะต้องแบบบางคนไม่สามารถแยกร่างที่จะมีความรักได้ฉันรู้สึกว่าฉันเต็มที่กับการสร้างอนาคตอยู่นะคะแต่มองอีกมุมนึงถ้าสมมติว่าเราทุกอย่างพร้อมแล้วอยากมีคู่อยากมีคู่อยากมีความรักอะไรเงี้ยถ้าเราเปิดใจก็จะมีคนเข้ามาเพราะว่าไพ่จริงๆมันก็ขึ้นว่าเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่มีความคิดที่คล้ายกันมากๆอะค่ะ ความคิดคำอ่านการการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตหรือว่าทัศนคติต่างๆค่อนข้างคล้ายกันแล้วต่างคนต่างมีเซนส์ด้วยว่ารู้สึกดีต่อกันชอบต่อกันแล้วก็เผลอๆอาจจะคุยกันแค่ระยะเวลาหนึ่งก็สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ได้ไวมากกว่าปกตินะคะช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ในการมองคนมองสิ่งต่างๆออกมากยิ่งขึ้นด้วยนะตัวคุณแต่ต้องใช้เซนส์ประกอบกับหลักความเป็นจริงแล้วก็เหตุผลด้วยนะคะแล้วไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะในกรณีที่คนที่กำลังมีความรักอันนี้ดูเป็นแนวทางพออย่าเอาไปทะเลาะกันนะถ้าคุณเองมีปัญหากันอยู่แล้ว toxic ใส่กันอยู่หรือว่ามันมีปัญหาคาราคาซังอยู่ถ้าคนที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่สำหรับเขาเขาไม่ใช่สำหรับเราหรือต่างคนต่างไม่ใช่กันจริงๆจะมีเหตุหลุดพ้นออกจากกันไประวังเรื่องการเลิกลาการออกห่างจากกันนะคะแต่ถ้าใครอยู่ไกลกันอยู่แล้วอาจจะมาเจอกันแต่ถ้าใครอยู่ใกล้กันช่วงนี้ระวังในเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกจะเกิดจากสิ่งต่างๆรอบๆข้างหรือว่าบุคคลที่ทำให้เราแบบไม่สามารถไปกันต่อได้ฉะนั้นถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงจับมือกันแน่นพอปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดแน่นอนแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันไม่มากพอหรือว่า มันมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันไปต่อกันไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่สามารถปรับตัวกันได้จริงๆอะค่ะมันก็จะเป็นลักษณะการหลุดพ้นออกจากกันนะคะเพราะไพ่มันขึ้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่หรือแต่งงานก็ตามนะคะแต่ถ้ายิ่งใครที่แบบนอกใจกันเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนนะคะแต่ต้องพูดตรงๆว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะคือถ้าสมมติว่า อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้เยอะแต่ถ้าสมมติคุณมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็มันอาจจะจบความสัมพันธ์จริงๆอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ถ้าเราคบกับใครอยู่แล้วมันมีคนใหม่เข้ามาต้องระวังนะคะฉะนั้นต้องซื่อสัตย์กับความรักแต่ถ้าไปกันต่อไม่ได้ต้องจบก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนะคะฉะนั้นอย่าลักซ้อนซ่อนเงื่อนไม่ใช่เรื่องดีนะคะนะเรื่องศีลธรรมกิ่งฟ้ามองเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วไพ่ขึ้นเสน่ห์ดึงดูดนะคะในช่วงนี้เลยบอกว่าเออมีเสน่ห์นะแต่ถ้าข้อดีมันแปลว่าอะไรคนเมตตาเอ็นดูเราดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณลงมือทำลุยให้เต็มที่อย่าคิดอะไรไปล่วงหน้าอย่ากลัวเพราะไพ่ขึ้นว่าระวังเรื่องแบบบางทีจิตใจของเราอะกลัวไม่กล้าทำนู่นกล้าไม่กล้าทำนี่มันเลยทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปฉะนั้นเลยบอกว่าต้องตัดความไม่มั่นใจขอให้คุณมั่นใจกิ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเราไม่เข้าใจอะไรเพียงเอ่ยเพียงพูดมันก็จะมีคนช่วยเหลือเราหรือว่าเราอาจจะได้คำตอบในสิ่งที่เราได้เอ่ยถามหรือว่าขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำแนะแนวจากใครคือช่วงนี้จะบอกว่าเสน่ห์ทางวาจาคุณมีถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรเอ่ยปาก หรือว่าถามอะไรเงี้ยมันอาจจะได้บางอย่างที่เป็นความรู้กลับมานั่นเองนะคะและไพ่ขึ้นว่าคุณจะได้รับโอกาสที่เหมาะสมหรือเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตที่คุณอาจจะเจออะไรใหม่ๆเจอสิ่งดีๆเจอคนดีๆเจอกัลยาณมิตรดีๆเจองานที่ใช่เจอสถานที่ที่อยู่อาศัยที่ชอบก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะเอ่ออีกหนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังถ้าในกรณีบางคนมีบุตรมีลูกอยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะต้องโฟกัสที่บุตรลูกคือถ้าสมมติในกรณีที่แบบเราไม่ค่อยใกล้ชิดกับลูกระวังปัญหาจะเกิดบางทีเราแบบถ้าเราแบบคุยกับเพื่อนเราคุยกับเพื่อนอ่ะคุยกับลูกเหมือนเพื่อนอะค่ะคือแบบ อ่ะเหมือนทำให้เขาไว้ใจที่สามารถคุยกับเราได้ทุกเรื่องอ่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าปัญหาจะไม่เกิดแต่ถ้าเราเราห่างเหินกับลูกไม่ค่อยได้คุยหรือไม่ได้ใส่ใจลูกอ่ะปัญหาอาจจะเกิดได้อันนี้มันอาจจะเป็นสำหรับคนที่มีบุตรมีลูกแล้วนะคะ อ่ะต้องระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะไพ่ขึ้นเตือนเลยต้องพูดนะ อีกส่วนหนึ่งในการทำบุญนะคะที่แนะนำทำบุญกับคนยากไร้ต่างๆนะคะอาอาจจะเป็นการบริจาคข้าวของสิ่งของต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นสภาพนางฟ้าเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนำไปบริจาคก็ดีนะคะจะเหมาะสมมากๆเลยนะคะในการทำบุญช่วงนี้นะแล้วก็ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำว่าให้ไปกับครอบครัวเลยจะยิ่งดีทำหลายๆคนนะคะอ่าประมาณนี้เหมือนร่วมบุญกันหลายๆคนไปทำกันครอบครัวเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็ทำบุญกับเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสนะคะหรือว่าเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือที่เป็นยากไร้ต่างๆก็จะยิ่งดีนะคะช่วงนี้ถ้าสมมติคุณต้องการสำเร็จอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณฮึดสู้ต่อสู้นะคะคุณจะสำเร็จผลทุกประการแล้วก็คุณจะอยู่แบบอยู่เหนือคู่แข่งหรือกำชัยชนะอยู่เหนือคู่แข่งก็เป็นได้แต่ถ้าเรามัวแต่ คิดมากกลัวไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้าลองผิดลองถูกมันจะเป็นปัญหานะคะฉะนั้นเลยบอกไพ่ขึ้นว่าต้องสู้ต่อไปลุยนะแล้วจะสำเร็จค่ะแล้วก็ชีวิตของคุณช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเดี๋ยวทุกอย่างมันผ่านพ้นไปชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นหรือช่วงนี้ถ้าสมมติคุณจะไปเที่ยวไหนก็แนะนำไปเที่ยวทะเลต่างๆหรือว่าอะไรที่ติดน้ำต่างๆอะไรเงี้ยจะยิ่งดีแม่น้ำทะเลธรรมชาติมองออกไปมีความสุขอะไรเงี้ยก็จะยิ่งดีนะคะและไพ่ขึ้นว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นคุณทำไม่ดีคุณได้แบบนั้นคุณทำดีคุณได้แบบนั้นนะคะแต่ถ้าใครทำดีช่วงนี้จะดีขึ้นทวีคูณนะคะแล้วก็พยายามคลายกังวลเพราะว่าไพ่แปลกเนี่ยจะขึ้นเรื่องวิตกกังวลความกลัว หรือว่าคิดอะไรไปล่วงหน้าเยอะเหมือนกันเพราะไพ่มันขึ้นว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิดเลยแต่กลัวไปล่วงหน้าแล้วมันเป็นปกติของมนุษย์เราบางทีมันจะมีแวบมาได้แต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนว่าอย่าไปกลัวนะทำให้เต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดีถ้าเราทำเต็มที่แล้วกิ่งฟ้ามองว่าดีทั้งหมดค่ะแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีกรกฎไพ่ขึ้นโดดเด่นเห็นไหมโดดเด่นมีออร่าดูสวยดูหล่อดูดีหรือว่ามีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำหรือว่าดวงของคุณช่วงนี้มีความเด่นในในในหลายๆด้านเลยนะคะอ่าฉะนั้นก็ขอให้มีความโดดเด่นตามพลังงานไพ่แล้วก็ทำอะไรก็ตามแต่ต้องคิดอย่างถี่ถ้วนมีสติให้มากนะคะอย่าทำอะไรตามอารมณ์แล้วก็ให้คิดก่อนพูดแค่นั้นเองขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ